ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางบ้านทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ทางช่องโอปอพารวยนะครับผมครับวันนี้เรามาดีใจกับคุณแม่คุณแม่ดาวนะครับ เอฟ ซี ครับเข้า หกเก้าศูนย์ ตรงๆเลยนะครับเนาะครับ คือหนึ่งปีเนี่ยหลุดแค่ครั้งเดียวนะครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยทางแอดมินก็จะต่อสายคุยกับคุณแม่คุณแม่บอกว่าเดี๋ยวจะมีต่องวดให้นะครับครับใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับทางช่องเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมไปเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับคุณแม่ดาวกันครับว่าที่มาที่ไปเป็นแบบไหนต่องวดจะเป็นยังไงเดี๋ยวตามแอดมินมาครับ
แต่วันนั้นน่ะ เราไปเจอแกโดยบังเอิญนะคะ
ครับ
อยู่กับบัดแต่ว่าได้ขอเบอร์โทรไว้ ในความรู้สึกว่าเลขเพิ่นสิเข้านี่ละ เบิกทรัพย์มันมักบ่หลาย เบิกทรัพย์ก็ได้บ่หลายบ่
ได้ไหมครับคุณคุณอะไรคุณดุ๊กหรือคุณดักนะฮะได้ได้ไหมครับหกเก้าศูนย์ได้หกเก้าศูนย์
ฮะ โอ
โอ้สาธุครับผมสาธุเนาะ
้ดีใจด้วยค่ะถูกสามตัว
ดีใจด้วย
เอฟ ซี ถูกสามตัว
ครับบางท่านก็ไม่เห็นนะฮะ
เดี๋ยวกำลังนี่ไงนี่ไงเลขแม่ดาว
นี่อันนี้ของแม่ดาวนะครับผม
เนี่ย เลขแม่ดาวเดี๋ยววงกลมดีกว่า
อืม
เดี๋ยวจะว่าตรงไหนตรงนี้เลยค่ะ ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ทั้งบนทั้งล่างสามตัวบนสองตัวล่าง
เดี๋ยวจะให้คุยกับแม่ดาวด้วยนะครับวันนี้
คักคักเด้อค่ะเนาะดีใจน้ำเด้อแม่ดาวเบิ่งอยู่บ่แม่ดาวได้หลายบ่
ติดตามแม่ดาวครับเดี๋ยวจะไปถึงบ้านเลยนะฮะ
ค่ะ แล้วก็อันปูรูปนะพามน่ะหนึ่งศูนย์เก้าเลขอันที่ว่าผู้จ้างหมอลำห้าแสนน่ะ เลขขึ้นบ้านใหม่เพิ่นทะเบียนบ้านหนึ่งศูนย์เก้าเขาก็ถืออีกเด้อน่ะเมื่อเช้านี่
ปูปูหลุดพานคลิปสุดท้ายนะครับ
ใช่ทำอยู่ เขาอีกเด้อหั่นน่ะ นี่เด้อค่ะ พี่น้องของอันแม่ดาวเนาะค่ะ แต่ว่าคิดแตกสามตัวน่ะ
โอ้ยขอบคุณแม่นะก็ซื้อจากบาท
เป็นหยังจังบ่ซื้อ เลขถูกแม่หกเก้าศูนย์แม่
แม่แม่แม่
เก้าหกศูนย์
เห็นดูให้หน่อยเห็นไหม
บุญวาสนาแม่ก็มี
หึ
ได้บ่ทั้งนั้นได้บ่จ้า
บ่ได้ซื้อหันแล้ว
โอ้ยขอบคุณแม่ยังบอกว่าปีนหัวลงเด้อมันจะเป็นหกศูนย์น้ำข่าวบนข่าวล่าง
เอ้า หนูว่าคุ้นคุ้นอยู่หกเก้าศูนย์เลขผู้ใดเนาะแม่จุดธูปเลยเนาะแม่ดาว
จ้าจุดพูดนั่นละ
เออ
เข้าตรงๆสามตัวเลยแม่
เลขนั้นหัวแม่ไม่ได้อ่านแม่ได้หาพันโยเอาหกศูนย์แม่น่ะ
เออหนูยินว่า
แม่บุญวาสนาแม่แม่นั่น
แม่จะซื้อเก้าศูนย์หกศูนย์น่ะ
จ้าแม่แม่ซื้อได้แต่หกศูนย์เก้ ศูนย์ได้ขึ้นแม่หรือบ่เอาสามตัวแม่ก็บ่เอา
อื
โอ้
ม
เอฟซีเพิ่นโทรมาหาแม่ตั้งสี่หาสายแล้วแม่มื้อนี้น่ะ
โอ้ เบอร์โทรแม่เด้
อันเบอร์โทรแม่ก็ศูนย์แปดเก้านั่นเองจ้ะ
โอ้ เบอร์เก่าเนาะ
จ้าเบอร์เก้าแล้วแม่บ่เคยเปลี่ยนไปผ่านซื้อโทรศัพท์จ้ะ
อืม เขาถูกนำบ่ เอฟ ซี น่ะ
อันผู้นึงหันมาฝากมือไปซื้อมือซื้อให้แต่หกเก้า
<laughs>
คนนึงหันมาซื้อเก้าศูนย์มันเต็มเลยก็เอาว่าซั่น
จ้า
คนก็โทรมาอยู่เมื่อเช้าก็โทรมาญาติแม่ก็บอกอีกอยู่เด้
เออ
แม่ว่าหกเก้าศูนย์นั่นล่ะเลขแม่น่ะอันดอกแล้วก็บัดนี้กันหัวลงน้ำเด้อพันมากนะแม่ว่าจังซี่หกศูนย์แม่ว่าซี่
จับไว้ใกล้ย้านเพิ่นบ่ได้ยิน เออ
วันนี้เนี่ยจะคนที่ซื้อบ่ซื้อโทรมาหาสายแล้วจะเลขออกแม่
บ่
แม่หาแม่น่ะ
บัดนี้
ป้า
เป็นเลข
เลขหกเก้าศูนย์แม่ได้มาแต่ไสค่ะ ของแม่ดาวนี่
แม่แม่ก็ยังบอกว่าแม่จุดธูปมันเด็จ้ะ
อืม
แม่จุดธูปเอา
ถูกซุงวดนี่คือจุดธูปบ่จ้า
จ้าจุดธูปเอาแล้วกันแล้วจะกับความฝันไม่กระทบเข้ากันนี่นะ
อ
ปีหนึ่งหลุดแค่ครั้งเดียวใช่ไหมครับแม่
ืม
จ้าพี่กายมีรุดข้างเดียวจ้า
โอ้ยขนลุกเลยครับแม่ครับ เพิ่งเคยเจอนะแม่เนาะปีหนึ่ง
จ้า
ค่ะ
หลุดครั้งเดียวนะครับคุณแม่ดาว
จ้าการแม่กันตามภาษาชื่อเนาะแล้วเธอก็ได้สองหมื่นได้หมื่นได้หาหกพันเก้าพันไปจะนี่แหละจ้า
ป๊าด ถ้าแม่ซื้อนี่แม่ได้หลายเดะ สามตัวนี่ หกเก้าศูนย์ นี่
แต่ว่าลูกแม่ก็ซื้อแบตเตอรี่แต่ว่าลูกหันได้หมื่นกว่ามันถือกันมันกับบ่มีเงินจ้าบาทลูกสาวหลาหั่นนะมันได้
โอ
อืม
หมื่น
้
อ
อันหนูสิไปเล่นนำอยู่บ้านอยู่เด้อ
ืม
โอ้ยขอบคุณจ้ากันมากับโทรหาแม่ก่อนหนาเด้อแม่กรีดยางแหม
บ่ ว่าสิไปเสาร์อาทิตย์พู้นล่ะ
ไว้ไปวันเสาร์เลยครับแม่
จ้าอันเพราะว่ามื้ออื่นนี่มันถูกเนาะ
จ้า สิไป
วัด เอาแม่มันแม่สิไปวัดแหมวัดอาจารย์น่ะ
อาจารย์ลินบ่
จ้า
ไปวันไหนแม่
วันเสาร์จ้า
โอ้ยไปเจอกันนะงั้นไปเจ๊อกันอยู่นั่น
โอ ยไปเจอกันหนูก็ตั้งใจสิไปหาแม่วันเสาร์
จ้า จ้าจ้าแม่มาชวนกันไป
ไปเจอกันเด้ อ อือ
ที่ถือว่าถือได้ไม่ได้แม่ก็จะไปกราบเพิ่นอีกนะเว้ากันอยู่
เอาเลขหลักกิโลเลานั่นเด้ เก้าศูนย์น่ะ เมืองกรุงอยู่
จ้าแต่ว่าแต่ว่าที่แน่ๆผู้ใดก็เว้าให้แม่อยู่แม่นที่สุดขอบคุณจ้ามันเข้าเขาว่าเชื่อบ่เข้าอย่าว่ากันเด้อมันดอก
เข้าเบิดปีเลยบ่แม่ ปีนี้หลุดจักเที่ย
อันปีผ่านมาน่ะลุดข้างเดียวจ้า
จ้า ป๊าดปีหนึ่งหลุดเที่ยหนึ่ง
ปีนี้
เป็นตาตามแท้
จ้า โอ้ขอบคุณแม่กันแม่ก็จุดธูปแด้เนาะตีความฝันแน่จ้ะ
ปีนี้ปีนี้ยังไม่หลุดเลยใช่ไหมครับแม่
ค่ะ
ปีนี้หลุดงวดบางย่านี่แม่เอาศูนย์หกศูนย์เจ็ด
อื
โอ
ม
งวด้ก้อนออกหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดใช่ไหม
ครับ
อืม
จ้า
ต่อไปก็จะไม่หลุดเลยใช่ไหมเพราะว่าปีหนึ่งหลุดแค่ครั้งเดียว
อื
จ้าขอ
<laughs>
ม
คอยมันหลุดเนาะ
ครับ
คอยปูค่ะคอยป้วนเมตตาเนาะ
ครับผม
จ้า แม่ก็สิไปจุดธูปวัด
จ้าจ้าว่าเมื่อเสาร์แม่จะไปอยู่
อยู่วัดเลยบ่จ้า
ก็จุดอยู่นั้นเลยค่ะแม่บูชามาปูเวสสุวรรณจ้ะ
อื
โอ้
ม
แม่จุดธูปมาพร้อมแล้วเด้อ ลูกสิขอ อั่น เลขธูปมื้อนั้นเลย
จ้าเขาพวกเขาก็บ่ว่ากันเนาะ
ครับผม
จ้า
เดี๋ยวให้แม่จุดธูปให้เลยเนาะ
จ้า
ค่ะ
<laughs>
จ้าจ้า
อ่า
เอามือแรงนี่แม่จะจุดเด้อ
จ้า
ครับผม
จ้าจ้าแล้วมือวันมือวันเสาร์เว้ากันย้ำมื้อเช้าจะไปวันเสาร์นะจ้ะ
ครับครับแม่ครับ
จ้า
อืมขอบคุณ
แต่ว่าเข้ากัน จ้า
เข้าเต็มเต็มเลยเนาะแม่เนาะ
จ้าขอบคุณค่ะ
ครับอ่ะขอบคุณคุณแม่ครับผม เดี๋ยววันเสาร์เจอกันเนาะแม่เนาะ
จ้าจ้าสวัสดีจ้า
ครับ ครับผม
จ้า วันเสาร์นะคะ
คือคุณแม่จะจุดธูปพรุ่งคืนนี้อ่ะพรุ่งนี้
ป๊าด ปีหนึ่งหลุดเที่ยเดียวก็เป็นตาตามอยู่เดะเนาะ
ครับ ครับ อันนี้ก็เป็นเสียงโทรสัมภาษณ์สดนะครับกับแม่ดาวนะครับ เอฟ ซี ครับ คือแม่ดาวจะจุดธูปอาจจะจุดวันพรุ่งนี้หรือจะจุดคืนนี้ก็ไม่แน่ใจเนาะ แต่วันเสาร์นะครับ คุณแม่จะเอาตัวเลขไปฝากนะครับ ที่วัดพระอาจารย์ลินนะครับผม ถ้า เอฟ ซี ใครว่างนะครับ ก็สามารถไปกราบพระอาจารย์ได้นะครับเนาะ ครับ ตัวเลขก็ จะรอวันเสาร์นะครับ วันเสาร์นะครับ คุณแม่บอกว่าหนึ่งปีเนี่ย หลุดแค่ครั้งเดียว ปีนี้หลุดไปแล้วนะครับ ยังมีโอกาสอีกนะครับ คุณแม่ว่าเนาะครับ ยังไงก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ผมทางช่องเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นต้องใช้วิจารณญาณนะครับ แนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะครับ เอฟ ซี นะฮะเราก็ไม่รู้ว่าตัวเลขมันจะเข้าหรือมันจะหลุดเนาะ ครับ ชุดต่องวดนะครับ ผมวันเสาร์นะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีตัวเลขนะครับ อ้าวเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ